ทุกครั้งเนี่ยเพียงแต่เราน้อมน้อมจิตแค่นั้นเอง
มันนาอ่านได้ไหมล่ะ หน่อยเดียวดอก
ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ทุกวันทุกเวลาเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการอุทิศเนี่ยพระศาสดาทรงตรัสไว้มีไหมมีน้อยมาก เพราะอุทิศเนี่ยมันเป็นคำที่ ของสมณะหรือพราหมณ์ เขาทำกันมาโดยตลอด คำว่าอุทิศเนี่ย คือ แบ่งปันหรือให้ นึกถึงคืออยากจะให้ เพื่อ ให้แก่ผู้อุปการะคุณบ้างคิดถึง แล้วเวลานั้นก็เลยคิดอยากจะทำบุญ ให้ แต่การให้อันนี้เนี่ยได้ผลไหมได้ได้อยู่แต่มันได้น้อย เพราะอะไรเพราะว่าการ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยพระศาสดาก็ทรงตรัสสอนให้ภิกขุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ พยายามไม่ให้นึกถึงผู้ที่ไปแล้ว เพราะอะไรผู้ที่ไปแล้วนี่ก็คือได้อัตภาพแล้ว เห็นไหมได้อัตภาพไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยชานุสนีพราหมณ์เขาก็มาถามเหมือนกัน เขาบอกว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์เนี่ย ทำบุญเพื่อให้กับ ญาติสาโลหิตที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับหรือไม่พระศาสดาก็ทรงตรัสไว้ว่า ได้ในฐานะและอฐานะ ใช่ฐานะรับได้ไหมและไม่ได้ไหมแค่นั้นเอง เขาก็เลยถามต่อไปอีกว่า ทำอย่างไรถึงจะได้ พระศาสดาก็เลยตรัสไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม แล้วก็พูดเท็จดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึง ความเป็นสหายของสัตว์นรก อันนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะรับได้ เพราะว่าในนรกเขาก็มีอาหารของในนรก แล้วต่อมาก็เหมือนกัน บุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งความประมาท เมื่อตายไปแล้วเนี่ยเขาได้ความเป็นสหายของสัตว์เดรัจฉานละ
ไม่ต้องลบหรอกเป็นนี่แหละคน
นะ สัตว์เดรัจฉานอ้าวโยมปิดอันนั้น สัตว์เดรัจฉานนี่เขาเขาก็มีอัตภาพของเขาและเขาก็ได้อาหารของสัตว์เดรัจฉาน บุคคลบางคนในโลกนี้เนี่ยเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม งดเว้น งดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยเขาเป็นผู้มีศีล แต่ว่า ศีลนี่ก็ พอประมาณหรือว่าประมาณยิ่งแค่นั้นเอง ถ้าพอประมาณก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย พอประมาณก็เป็นคนชั่วในหมู่มนุษย์ แต่ถ้าประมาณยิ่ง ก็คือเขาได้เป็นคนดีในหมู่มนุษย์แค่นั้นเอง เขาก็มีอาหารของ ของหมู่มนุษย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งความประมาท เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสหายความเป็น สหายของเทวดา นับตั้งแต่จาตุมหาราชมหาราชิกาขึ้นไป เมื่อได้อัตภาพของความเป็นเทวดาแล้วก็มีอาหารของเทวดา แต่ละชั้น อย่างนี้ ดูก่อนชานุชนีพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งความประมาท เมื่อธาตุถูกทำลายกายแต่เขาย่อมเข้าความเป็นสหาย ของ ปิติวิสัยหรือเปรตวิสัย พวกเปรตวิสัยหรือว่าพวกเปรตเนี่ย เป็นฐานะเดียวที่จะรับได้ ถ้าไปเป็นเปรตนะ ญาติสาโลหิตของเราเนี่ย ต้องมีใครสักคนหนึ่ง แต่ชานุ โชนีพราหมณ์เขาก็เลยถามขึ้นอย่างว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าหากว่า ญาติสาโลหิตของข้าพระองค์เนี่ย ไม่มีใครสักคนเลย เป็นเปรต ใครจะได้รับ
เอาแล้วจะรู้ได้ยังไงวะนะ
พระผู้มี
แล้วจะรู้ได้ยังไง
เขาถามไง พระผู้มีพระภาคก็เลยตรัสตอบว่า ดูก่อนชานุ ชนีพราหมณ์ เพราะว่าเนี่ย โดยการลดยืดยาว ฝ่ายอดีต ที่ผ่านไปแล้วเนี่ย จะต้องมีใครสักคนหนึ่งญาติสาโลหิตของเราเนี่ยที่ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ไม่ใช่ฐานะ จะต้องมีใครสักคนหนึ่ง เพราะว่า ในสังสารวัฏเนี่ยเราเนี่ย ได้เวียนว่ายแล้วก็ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้ญาติสาโลหิตของเราเนี่ยจะต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในนั้น เห็นไหม ทีนี้ ถ้าไม่มีเลย พระศาสดาก็ทรงตรัสไว้อีก การให้ทานเนี่ย ไม่เป็นหมันเลย เราทานไปแล้วเนี่ยไม่เป็นหมัน คือผู้ที่รับก็คือเรา ผลของทาน เห็นไหม เข้าใจนะ อันนี้ก็คือ <coughs> ส่วนมากเนี่ยเราเองก็ได้ทำกันมาโดย ตลอด
I lost the thread of the conversation.
คือเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ให้บรรลุเข้าถึงความเป็นโสดาบัน และมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ ที่จะมาเบื้องหน้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ